เอาละครับผมก็ดูฮะคลิปที่แล้วเรานั้นเออเกลือสะบัดนะครับผมคนดูซึ่งวันนี้หวังว่าจะไม่เกลือนะครับผมผมเพิ่งมาสังเกตว่าโฟจีเนียนนะครับผมฮะที่เรามีนะเป็นระดับ world class ตอนแรกมันเป็นระดับ mythic ไม่ใช่เหรอวะคนดูก็จำไม่ได้นะครับผมแต่ว่าตัวตรงก็คือได้มาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ใช้เลยนะครับผมฮะมันเพิ่งเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนนั้นแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันคอมเมนต์ละกันนะครับผมซึ่งที่สำคัญกว่านั้นเลยก็คือเรามีส่วนของเอ่อระดับ world class เกือบจะครบทุกอันแล้วเพราะว่ามีสามอันนะผมมายกเว้นเออ Emperor ที่มันก็เพิ่งจะมานะครับผมคนดูฮะโอเคประมาณนั้นเนาะซึ่ง เอ่อวันนี้ผมจะทำการละทิ้ง mythic เพราะว่าเป้าหมายของเราก็คือ Emperor เท่านั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดได้ในส่วนของเอ่อ mythic อื่นมาก็น่าสนใจนะครับผมเพราะว่า mythic เราก็เล่นไปแล้วสลับดิปเบอร์นะครับผมฮะ อ่าโอเคทีนี้เรามาทำการเอ่อสุ่มกันเลยนะผมซึ่งเรามีสอง lucky spin สี่สิบ แล้วก็ spin ธรรมดาเจ็ดสิบหกนะผมก็ถือว่าเยอะมากๆครับผมผมว่ายังไงมันก็ต้องออกอ่ะจริงๆใช่ไหมล่ะครับผมฮะผมว่าและซึ่งใครได้ Emperor แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาอวดกันได้ว่าใช้ไปเท่าไหร่นะครับผมส่วนตัวผมนั้นไม่รู้เหมือนกันครับผมฮะมาฮึบ โอเคครับผมโคตรเกลือไอ้ skill ไหนคนดูที่มันแย่งบอลแล้วมาให้ตัวแข็งนะครับผมฮะเป็นตัวละครหรือเป็นโฟวะคนดูโฟมไอนี่ไหมครับผมใช่ไหมวะ อ่า <laughs> เกลือจัดเกลือจัดเอาล่ะต้องส่องให้ดีนะครับผมฮะหาจังหวะกดดีๆฮึบฮึบ <laughs> โอเคครับผมฮะซับไอเหมือนเดิมอุ้ยทำไมไอออกบ่อยจัดเลยน้ำแข็งออกบ่อยจัดนะผมไม่เก้ไม่เก้ ไม่แปลกใจเพราะว่าเออมันสุ่มธรรมดานะครับผมเดี๋ยวเหลืออีกนิดหน่อยนะครับผมมาดู เรียบร้อยครับเรียบร้อย โอเคครับผมรอบนี้สุ่มธรรมดาไม่ได้บ้าไม่ได้บอเลยเลยครับผมทีนี้แหละถึงเวลาในส่วนของ lucky สี่สิบ อันครับผมคุณดูฮะรู้สึกว่าเขาจะแก้หรือเปล่าต้องสลับในส่วนของเออหลุด rate นะครับผมมาอีพีเรื่องของเรามาเริ่มกันเลยครับผมไปกัน เฮ้ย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 พี่เลี้ยวไม่ออกโอ้โห my god my god เรียบร้อยครับคุณดูครับจากได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ดูเฮซี่ขอหน่อยเฮ้ยโอ้ยเอาเวกจีเนียสมามาไหมอ่ะเรามีซ้ำแล้วครับผมฮะของของของไส้ปะของไส้นะครับผมแต่เรามีเรามีซ้ำแล้ว ขออื่นได้ไหมขอ Imperial อ่ะขอ Imperial นะครับผม โอเคครับผมฮะไรนิ่งครับมาเพราะก็เสียงด้วยขอละได้โปรดขอละมามาไว้กาด ข่าวตัวตลก Demon Wing Demon Wing แถบมาโอ้ย Demon Wing เอลไว้กาด ให้ตายเถอะมันจะเกลือหมดเลยหรือไงวะเดี๋ยวก่อนนะ โอเคครับโอ้ย โอเคนี่ได้อยู่ครับผมฮะแล้วก็อยากได้การสลับเป็นส่วนของเอ่อโฟที่ทำให้เราวิ่งไวได้นะครับผมฮะใช่ไหมวิ่งไวแล้วก็เอ่อเตะแรงนะครับผมรวมไปถึงเอ่อเตะ curve ด้วยอุ้ยเตะ curve เตะ curve เลยเหรอวะจัดไปครับผมฮะเราจะเก็บนี้ไว้แล้วก็มุ่งหน้าต่อนะครับผมฮะชอบเดี๋ยวก่อนนะมันจะไม่ออกเลยเหรอวะคนดูครับผมฮะ มันจะไม่ออกเลยเหรอวะ ปกติ mythic ตามหลักเกณฑ์ของเรา mythic เราจะออกเยอะกว่านี้หรือเปล่าครับผม ออกอันนี้ไม่ออกก็ดู ออก ออกแค่เนี้ย เรียบร้อยครับผมก็ดูเหลือสี่อันนะครับผมหมดฮะ หมด เกลี้ยงครับผมเก เกลี้ยงครับทฤษฎีหลุด rate นี่คือไม่ work ก็ดูฮะ <laughs> ไม่ work แล้วครับผมฮะแต่ว่าเราไปลองดูกับคุกเอ่อยูกิมิยะละกันเพราะว่าเรายังไม่เคยเล่นยูกิมิยะเลยวันนี้จะมาเล่นแล้วก็จะได้แบบว่ารีตัวทีทีนะครับผมฮะไปก่อนจะเล่นเราไปลอง skill เอ่อ ยูกิมิยะก่อนละกันนะครับผมฮะเคนยูของเรานะครับผมฮะ skill ทำอะไรได้บ้างนะครับผมเริ่มเล่นที่ skill เอออ้าวกดไม่ได้เหรอวะ skill C ไม่ได้อ่า skill V ได้เอา skill C เหมือนจะต้องมีศัตรูอยู่ข้างหน้าน่าจะเลี้ยงบอลผ่านศัตรูหรือเปล่าเหมือนเราเคยเจอเคยเจอมาก่อนแล้วกระแทกกันได้เลยนะครับผม อ่าโอเคทีนี้เรามาลองในส่วนของเอ่อ โฟครับผมก็คือการวิ่งไวแล้วก็ยิง curve นะครับผมฮะค่อนข้างน่าสนใจนะหากไปใส่กะลีแล้วจะโหดน่าดูโอ้โหคุณดูครับ curve มันแค่ curve แหละแต่ว่า curve ไม่เข้า curve ไม่เข้าการยิงลูก curve มันจะยากแค่ไหนกันเชียววะเคครับผม เฮ้ยอย่าให้มีครั้งที่ห้าเคครับผมยิง curve โคตรยากแต่ว่าเออก็ก็วิ่งไวนะครับผมฮะบางทีการยิงลูก curve ก็อาจจะไม่เหมาะกับเราก็เป็นได้นะครับ <laughs> อาจจะไม่เหมาะกับเราก็ไม่ได้นะครับผมไม่ก็ เออเข้าทีมาลองท่าไม้ตายหน่อยละกันนะครับผมฮะเอาเวกนะครับผมอ่าโอเคทีนี้มาทำการกดใช้ดู เอาว่าและทีนี้นะครับผมก็ดูฮะ skill V ก็น่าจะเหมือนเดิมไหมหาช่องยิงแล้วก็ skill B ครับผมฮะ gyro shoot นะครับผมอ่าเรามาลอง gyro shoot ดูหน่อยละกันนะ มาหาพืบ อุ้ย โคตรเท่เข้าเปล่าแรงไหมคนดูท่านี้น่าจะแรงนะครับผมเรียบร้อยฮะ gyro shoot โคตรอย่างเท่เราไปลองเล่นกันหน่อยละกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับผมฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจอสั่นจอสั่นอ่ามาครับผมเรามาเริ่มกันที่ห้องนี้เลยแล้วกันนะครับผมหวังว่าทีนี้ต้องการยูกิมิยะนะครับผมฮะเอาละเริ่มตรงนี้แล้วกันคูยสามสามครับผมเอาเอาบอลได้เราเอาเอาโอเคไปแล้วกันฮึบว่าโคตรเท่จังหวะนี้ไปต่อฮะมาคนละทีมกันเรารู้ว่าคนดูครับผมมาใส่ออร่า <laughs> สามสี่แล้วคนดูจีบายและสามสี่แล้วผมนึกว่าเป็นทีมเดียวกันคนดูครับผมมาใส่ออร่าซะไม่รู้เลยเดี๋ยวนะแล้วตอนนี้ผมเป็นอะไรอ่ะคนดูเกิดอะไรขึ้นกับเราเฮ้พวกส่งมาให้ฉันโอคารุนนี่ว่ะโอเคแล้วตอนนี้คุณดูครับผมตัวผมอุ้ย เงาว่า โอคารุนจะทำให้ตาย อย่าบอกนะว่าไคเซอร์หรือเปล่าไคเซอร์แน่นอนผิดหวังจากไคเซอร์มาเจอคารุนขอดูท่าหน่อยว่ามันโหดแค่ไหน เอาว่าอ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 ่าไม่เข้าครับผมไม่เข้าเลือดตัวผมผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ดูครับผมฮะมันมันมันงึงงงักครับผมงึงงงัก What the hell นายก็เป็นแบบกับฉันใช่ไหมเนี่ยอ่ะโอเคโดนยิงมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับผมมาดูอ้าวสวัสดีโอคารุนเกิดอะไรขึ้นโอคารุนก็เป็นช่วยฉันด้วยฉันเดินไม่ได้เรื่องฉันจะช่วยได้ยังไงจะช่วยยังไงมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ตอนเนี้ยมันเป็นอย่างงี้มันเสียบได้ว่าคนดูครับเฮ้ยไม่รู้เสียบไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้ที่รู้กูไปละที่รู้ไปละโอคารุนไปเลยมึงไปเลยโอคารุน มึงไปอย่างงี้แหละแม่งเก็บแม่งบักครับผมสวยยิงสวยๆไป ยิงสวยๆ ขอเข้มๆอ่ามันต้องอย่างนั้นสี่ห้าครับผมมันต้องอย่างนั้นครับผมแล้วมันเป็นอะไรกันทีมทีมเรามันบักกันทีมเลยครับผมกดท่าเต้นหายวะคนดูครับผมฮะกดท่าเต้นก็ไม่หายด้วยเฮ้ยหน้าประตูเราคนดูเยอะประตูเราอย่านะอย่านะบัลเลเสียบอ่า มันเห็น movement ไม่ไม่ค่อยเห็น movement คนดูมันเล่นยากครับคนดูมุมมองนี้ อ่าเรียบร้อยแพ้ห้าหกครับผมคนดูฮะห้าหกและเราก็ยังไม่หยุดบั๊กนะครับผมว่าแต่มันเกิดจากอะไรวะเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะคนดูครับใครหมดอะไรวะ โอคารุนโอคารุนนายส่งผิดคนหากนายส่งฉันแล้วก็เราคงชนะไปแล้วโอคารุนบอกอย่างนั้นนะครับผมไคเซอร์แพ็กมันโหดมากก็น่าจะมานะคนดูฮะก็เหมือนจะมีคนส่งให้ผิดนะครับผมก็เลยว่าพลาดการยิงไคเซอร์แพ็กไปนะครับผมแล้วก็เราก็ยังคงไม่แก้บั๊กไม่ได้อีกนะครับผมเอาไม่หายด้วยคิดว่าน่าต้องรีตัวนะครับผมเอาเรียบร้อยน่าต้องรีตัวนะครับผมทำไมทุกคนถึงเป็นอย่างนั้นเออนั่นดิคนดูมันเป็นอะไรกันวะผมอยากรู้เหมือนกันนะครับผมอ่าเขาบอกว่าเป็นเอ่อ lefty shoot นะผมก็คือเป็นท่าของอิซังินะครับผมอ่าท่าบั๊กนะครับผมคิดว่างั้นเนาะฮ่าฮ่ารอบนี้เล่นเต็มทีมว่ะเล่นเต็มทีมนะครับผมเต็มเวลาอ่าโอเค อึ๊บ ทีนี้แหละครับผมฮะ ฝั่งเรามีสามฝั่งเขามีสี่เสียเปรียบจำนวนคนอ้าวแล้วเพื่อนอ้าวแล้วอ้าวแล้วจะทำไมทำอย่างนี้ทำไมโอเคครับฝั่งเราเหลือสองแล้วครับผมฮะเสียเปรียบแน่นอนเอาละฉันว่านายไหวเว้ยละประตูไหวหรือเปล่าอุ้ยไหววะคนดูครับผมฮะจังหวะนี้ไปเลย <laughs> ผมเกลียดคุยอามิอ่าลองแล้วกันนะครับท่าทางฮึบเลี้ยงหลบศัตรูฮึบอ่าเอาผมกดไม่ติดนั่นไงโดนแล้วครับผมหนึ่งศูนย์โดนแล้วหนึ่งศูนย์แล้วมันเป็นอะไรชอบออกกันเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งกองหน้า <laughs> กองหน้าไม่มีกองหน้ามีผมต้องเปลี่ยนตำแหน่งก่อนไม่นะโอเคกองหน้าใหม่มาแล้วไม่ต้องเปลี่ยนใช่ไหม ไม่ กูโดนไปสองศูนย์แล้วส่งไหมเพื่อนเพื่อนส่งไหมส่งไหม ส่งส่งไหมครับ โอ้ยไม่ส่งด้วยเว้ยยิงเลยเว้ยไม่ส่งด้วยเว้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดเลนติดเลนเสียงทำประตูแม่งติดเลนกูรู้ว่าต้องตัดออกนะครับผมฮะมีเอ้ยแบบ เจ วี เลยครับผมอ่า อุ้ย อุ้ยเพื่อนโหดเกิน โหดเกินเข้ามาอ่ะอ่ะโอเคโอเค ส่งหรือยิงหรืออะไรวะส่งหรือยิงหรืออะไร เรียบร้อยจังหวะนี้ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหาช่องยิง อ่าสวยก็ไม่ยากด้วยหว่าตัวนี้สวยเลยครับผม ปึ๊บ อุ้ยไฮเซอร์อุ้ย อุ้ยอ้าว ห้า ห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมี cooldown ไหมเนี่ย What ไฮเซอร์เดี๋ยวมันขนาดนั้นเลยเหรอวะตัวละครแพงนี่มันดีอย่างนี้นี่เองครับผมก็ดูตัวละครแพงนี่มันดีอย่างนี้นี่เองมามาเปิดโบแล้วเพื่อนส่งมาเพื่อนเสื้อเพื่อนเดี๋ยวยิงให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยิง ยิงไม่เคิร์ฟ เคิร์ฟไม่เข้าโทษทีเพื่อนเพื่อนยิงเพื่อนยิง เพื่อนโดนเสียบตาฉันไม่บอล บอลเหนื่อยเวลาครับผมนายประตูนายประตูกูอยู่ไหนนายประตูไม่มีไม่โอ้ยสี่สองเพื่อนเพื่อนเพื่อนส่งเพื่อนเพื่อนส่งส่งส่ง ส่งเพื่อนอย่าแต่เลี่ยง เพื่อนได้โปรดอุทาไม่ตายมาแล้วเพื่อนเพื่อนส่ง ส่ง อะไรของมันไม่ส่งวะ เอาเองก็ได้วะคนดูครับจะทำไม่ตายเหลือเหลือเวลาไม่นานแป๊บเดียวด้วยถ้าส่งมายิงได้ ไม่เอาแล้วไม่ทนแล้วมากูจะทำไม่ตายแล้วกัน ฮ่าฮ่า ไม่อู้ยิงยากอ่ะคนดูครับครึ่งสนาม ครึ่งก็มันเกินครึ่งสนามมันยิงยากว่ะ ใจโลชูแล้วกันนะครับผมฮะวัดดวง ขอเข้าเถอะวะ ขอเข้าเถอะ มันไม่ได้ยิงครึ่งสนามจะเข้าอยู่นะเข้าไหม โอ้โหคนดูครับไกลไปฮะเขาดูไม่ยอมส่งเขาดูเพื่อนเราไม่ยอมส่งนะครับผมจะเลี่ยงอะไรขนาดนั้นเขาดูฮะให้ตายเถอะวะแพ้เลยอ่าหาห้องต่อครับไปกันอุ้ย อุ้ยทีมเยอะว่ะฝั่งเดียวกันนะครับผมฮะ โอเคหนึ่งเท่านะครับผม ไปครับหนึ่งเท่ายังมีโอกาสได้อยู่เสียทีนะครับผมอุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยท่าท่าอะไรอ่ะ ท่าตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยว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 วิ่งมาขนาดนี้ไม่ใช่ละวิ่งมาขนาดนี้ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละเอ้คนโกง noob player โปเหรอวะแม่งโปอีกแล้ว โปอีกแล้ว เออ โอเคได้ไปละ ไปละ จังหวะนี้ไปก่อนพวกอ้าเดินเดินแย่ง ดูมากันครับผมอ่ะดูมันวิ่งดิดูมันวิ่งนะครับผมดูมันวิ่งแอดมินใหม่ต้องแก้นะเออเจ้าของแบบคนใหม่ต้องแก้นะโปรระบาดอีกแล้ว เอาละหวังว่าห้องนี้จะไม่เจอโปรนะครับผมฮะอุ้ยศูนย์ศูนย์ map เพิ่งเริ่มสวยสิครับแบบนี้สวยสิครับแบบนี้ตามขออนุญาตตามอุ้ยอิซังงีด้วยนะครับผมฮะสู้ยากเลยเยอะ สวย save ได้ทำได้ดีมากประตู เอ ไอ โอ้ยโอ้ย save ดี save ดีพืบพาพืบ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 ไปเลยพวกเบคอนอย่าเขาเยี่ยงได้ได้เลย พุ่งไปเลย ไม่มีใครหยุดเขาได้นะตอนนี้จังหวะนี้ไม่มีใครหยุดเบคอนเขาได้นะครับผมเบคอนฮะ skill นี่มันโกงจริงคุณดูครับผมฮะแม่ง pay to win pay to win รวยด้วยบอดี้คุณดู อ่าสวยเพื่อน สวยดูมันว่าคุณดูครับผมว่าเพื่อนกูกิ้งเลย ส่งเพื่อนส่งแค่ ไม่ส่งก็ได้วะไม่ส่งก็ยิงก็ได้วะ อึ๊บ โอ้ ยเรียบร้อยเรียบร้อยเอออย่างน้อยก็ยิงเข้าอยู่อย่างน้อยก็ยิงเข้าโอ้โห เอื้อเดินโอ้ยส่งบ้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเพื่อนส่งบ้างเฮ้ย เอาเฮ้ยเอายิงแล้วพี่ดอนกูไม่ส่งให้เลยเว้ยพี่ดอนพี่ดอนพี่ดอนกูใช้ท่าไม้ตายพี่ดอนได้โปรดพี่ผมผมอยากยิงมั่ง ผมผมผมอยากยิง ผมอยากให้ท่าไม้ตาย ผมอยาก พี่พี่ โอ้ยใส่ พี่ดอนพี่ดอนเอาละเรียบร้อยโดน แม่งมายิงกันสองคน เงาว่าข้าวไหม ข้าวปะ เกครับผม skill โกงนี่มันโกงจริงๆนะครับบอกกันว่า skill แพงเนี่ยเอาละตาของฉันฉันขอยิงบ้างฉันขอยิงมาฮึบเริ่มกุ๊กกับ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 กึบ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 ฮ่าฮ่าเลี้ยงบอลเดี่ยวไปแล้วครับผมอ้าวอ้าวอ้าวเลี้ยงบอลเราหายไปตอนไหนอ่ะอ่ะแล้วมัน bug อีกแล้วครับผมก็ดูครับมัน bug เหมือนตอนเลขแล้วนะครับผมกูงงเลยว่ะงงเลยว่ะ ฮ่าฮ่าขออนุญาตยิงนะฮ่า เดี๋ยวผมก็ตั้งเป้าตรงนะครับผมคุณดู วัดมาเป็นมุมมองนี้แล้วมาเตะเอียงก็ดูอะไรวะ คุณก็ตั้ง เออสวยเพื่อนผมก็ตั้งเป้าตรงกันนะครับผมชิปล็อกแล้ว เกมเป็นบ้าเป็นบออะไรวะต้องระวังเออทีมถ้าเกิดทีมไหนมีอีซังงีก็ต้องระวังนะผมไม่งั้นแล้วก็มันจะบั๊กแบบนี้นะครับผมฮะ แอดมินแก้ด่วนเอาล่ะเราก็ชนะมาได้นะผมถึงแม้ว่าเกมมันจะบั๊กก็ตามนะครับผมฮะ เกมว่าตัวเราจะบั๊กก็ตามหวังว่ารอบหน้าจะไม่บั๊กกันนะครับผมเนี่ยมันบั๊กเนี่ยครับผม เพื่อนส่งไหม ยิงอัดหน้ายิงอัดหน้าประตูสวยเพื่อน เอาละหวังว่ารอบนี้จะไม่มีอิซางินะไม่อยากบักแล้ว โอ้ย ไส้คุง ไส้คุงเอาว่าฝั่งเรามีสามฝั่งเขามีสี่เสียเปรียบอีกแล้วนะครับผมก็ดูฮะเพื่อนเพื่อนใส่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 ยิงเองแล้วครับผมตอนนี้เข้าหรือเปล่า โอ้ ยโคตรคมมาเลยพร้อมเปิดโฟลพร้อมเปิดโฟลในการยิง กูพร้อมเปิดโฟลเกิดแค่เพื่อนสวยใจแล้วก็ส่งมา ได้โปรดละ ได้ได้ได้โปรดละ มา มาส่งมาเห็นโฟลหรือเปล่าโอเคจังหวะนี้ไม่เข้าขอซ้ำอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับผม สวย โว้ยห้าไม้ตายยูกิมิยะแต่เป็นฝั่งตรงข้ามไม่ใช่เราโอเคฉันจะไม่ให้แกได้ใช้ใจโลชูอย่างแน่นอนมา ดูดูมาโอ้คุณดูครับผมว่า ดักขออนุญาตดัก ดัก กูมาใช้แต่ไม่น่าเข้าเข้าหรือเปล่า <laughs> เข้าไหม อึ๊บ ไม่เข้าครับผมโอเค แกพลาดแล้วไม่เข้าก็เจอกันว่าพลาดแล้วเรียบร้อยครับผมฮะชนะได้นะครับผมหกต่อสาม เอาแล้วก้าวไปแล้วกันเพราะวันนี้เจอทั้งบัคทั้งโปนะครับผมฮะหวังว่าเขาจะแก้อีซังอีเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายไปแล้วฮะบาย